ครับก็มาที่ตลาดน้ำลำพญานะครับ อำเภอบางเลนนะครับจังหวัดนครปฐม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะครับวันที่สิบห้า พอดีซื้อของจาก เอ่ออุบลมาแล้วก็เลยเอามา ให้แม่ที่บางเลน ก็เลย มาแวะกันนิดหน่อยอยู่ไม่ไกลบางเลนนะครับใกล้ๆกัน ที่ว่าไม่ไกลจากบางเลนหมายความว่าบริเวณนี้ก็เป็นอำเภอบางเลนนั่นแหละแต่ว่า แม่ผมอยู่ที่ ใกล้ๆตลาดบางเลน ก็เลยพูดว่าไม่ไกลจากบางเลน ก็มีของขายมากมายนะครับสำหรับเดินเที่ยว มะม่วงแก้วลืมลังเหรอ
ใช่อันนี้
อืมอันนี้เขียวเสวย
แล้ว
เออไม่เอาแก้วลืมลังเอาเขียวเสวยดีไหม
เขาบอกคนซื้อแก่
อ้าว
กุตระก็เอา
อ้าวไม่เอาแก้วลืมลังเอ้ยไม่ใช่แก้วลืมลังเออเอาเขียวเสวย
โอ้นอนอนอ
ฝั่งโน้นก็จะเป็นแพนะครับซึ่งก็มีตลาดน้ำเหมือนกัน เป็นแม่น้ำนะครับ
แล้วลูกใหญ่ๆนี้ไม่
อันนี้ก็มะม่วงเขียวไข่กานะครับน่าจะเป็นชื่อแบบโบราณโบราณมะม่วงพื้นบ้านครับผม โอเคครับเออมะม่วงมะม่วงปลูกเองขึ้นเองนะครับ อ่าครับ
สามสี่ห้าสิบบาท
ต้นไม้ก็มีครับเป็นดอกบัว
สามสี่ห้าสิบบาท ไม่มีอีกแล้ว เน่เน่
ร้านขายต้นไม้ก็มีนะครับมา ก็เป็นตลาดวิถีแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับน่าจะเป็นตลาดเก่า สมัยเก่าๆมาก่อนนะครับ ตรงแพตรงแพนี่จะเป็นร้านอาหารเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นของกินนะครับ เครื่องดื่ม โอ้ปลาสวายบาน เอ้ยใช่ปะ ก็เป็นแม่น้ำนะครับ ต้นตระกูลของผมก็อยู่ที่บางเลนนี่นะครับ พวกเบเกอรี่ก็มีนะครับ
เราไม่ต้องกลัว
เอาอะไรมา
กระเทียม
อ๋อ ก็ห่างจากตลาดบางเลนไม่กี่กิโลนะครับ ประมาณสิบกว่ากิโลสิบสองสิบสามกิโล มาเดินเที่ยวได้นะครับ กดถ่ายภาพแล้วนะครับ โอ้มีอย่างนี้ด้วย
เนี่ยจะกินเนี่ยเอาเลย มันขายไงกี่กี่ชิ้นไง
กล้วยทอดมันทอดอะไรทอดเยอะแยะ
สามสิบสี่สิบห้าสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเอามาทอนเลยเนี่ย
ซื้อกล้วยทอดมันทอด
แบงค์ใหญ่มีทอนแบงค์พันมีทอน
ไม่มีนะแบงค์ห้าร้อยไม่มีทอนนะเห็นนะเห็นนะ
ไอ้นี่อะไรทอดเนี่ย
กล้วยทอดกล้วยทอด
อันนี้กล้วยอบน้ำผึ้งทอดนะครับ อ่า อาเฮียซื้ออีก
สี่
เอาถุงหนึ่ง เอา ข้าวหมาก โอ้ก็มีทางเดินยาวนะครับสำหรับ จะมาเดินเที่ยวกันนี้ก็ได้เลย ตรงนี้โอ้โห ตรงกลางเป็น เป็นเรือนี่จะออกกันยังไงเนี่ย ผมว่าแต่ก่อนคงจะใช้เรือพวกนี้กันนะครับ มาขาย หลังๆก็ทำมาเป็นแพ ผมว่าอย่างนั้นนะครับ อาจจะไม่ถูกก็ได้ เอาปอเปี๊ยะมาอีก
บอกเบียร์
ทางเดินของตลาดเป็นตลาดใหญ่นะครับ ทางเดินก็เป็นร้อยเมตรเหมือนกันนะครับ ตลาดน้ำลำพญา
นี่ไงขนมเบื้อง
นี่ไง
ใช่
บอกว่ามีนมเบื้องนี่ไงนมเบื้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนี้ใช่ป่ะ
เอาหนึ่งสอง
ซื้อนมเบื้อง
มีสามใช่ไหม
บอกไม่ใช่ได้ไงนี่แหละนมเบื้อง
มีหก ไส้อะไร
นมเบื้องไม่ใช่นมสังสี
ผมยังไม่ได้สั่งเลยเฮียผมไม่ได้ชี้เลย
ก็บรรยากาศแบบชิลๆนะครับ
ตัดตุ่น
มันก็แหลมทั้งนั้นแหละน่วงน้ำดอกไม้อะ
จริงๆแล้วมัน
ปลายไม่ใช่เหรอไม่ใช่ก้นก้นมันต้องเป็นจุกสิ
นี่มัน
นี่ป่ะ
น้ำดอกไม้
ก็เอาเขียวไปด้วยไหม
ได้ได้ได้
ครับ ก็เดินสนุกดีนะครับดูนู่นดูนี่คุยกับแม่ค้าพ่อค้า วิวทิวทัศน์ก็สวยดีนะครับ แต่ถ้าถ่ายแล้วมีผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่อยากจะตัดเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พืชผักหรือว่าผลไม้ที่ ชาวบ้านปลูกกันเองเอามาขายนะครับ ก็จะไร้สารพิษนะครับ ก็เท่านี้นะครับพบกันใหม่ครับโอกาสหน้าครับ เราเข้าทางนี้นะครับเข้าทางป่าช้า แล้วก็ออกทางป่าช้านะครับ